อ้าวเฮ้ย เธอมาทำอะไรที่เตียงฉันเนี่ย เดี๋ยวแอชตันก็ตื่นหรอก มีอะไร นอนไม่หลับเหรอ <laughs> เปล่า ฉันก็แค่ดีใจ ที่เธอก็กล้าเล่าให้ฉันฟังเฉยๆนะ ฉันว่ามันก็ไม่แปลกหรอกที่เธอจะกังวล ทั้งเรื่องในอดีตของแคท เรื่องที่โดนไล่ล่า ทั้งเรื่องสงครามที่กำลังจะมาถึง แต่ฉันจะปลอบเธอได้ยังไงล่ะ ในขณะที่เธอกังวลซะขนาดนี้ ฉันกลับ ยังสนุกกับมันอยู่เลย <laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ฉันพอจะบอกเธอได้ในตอนนี้ก็คงจะเป็น เหรอ งี้นี่เอง สรุปก็คือความทรงจำและวิชาบางส่วนของแคทเธอรีนคนเก่า มันเข้ามาในหัวเธอเหรอ แต่เธอยังเป็นคนเดิมอยู่จริงๆใช่ไหม <sighs> เขายังชั่วนะครับ เริ่มจากอะไรก่อนดีล่ะ สรุปจากที่เธอเล่ารวมกับจดหมายที่วินเซนต์บอก เรื่องก็คือ เฮนริกต้องการฝึกแคทคนเก่าให้บรรลุวิชาไสยเวท เพื่อวันหนึ่งตนจะส่งลูกสาวไปให้เป็นสะใภ้ในคฤหาสน์ของพ่อฉัน ด้วยการสั่งให้แคทเธอรีนที่บรรลุวิชาแล้วทำของใส่ท่านพ่อโดยตรง จากนั้นก็สังหารดยุกกับทุกคนในคฤหาสน์เพื่อให้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดตกมาที่เฮนริก แต่ด้วยความที่แคทเธอรีนคนเก่าไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีการของมัน นางตั้งใจไม่ให้เรื่องเกินเลยไปใหญ่โต จึงตบตายด้วยการแต่งงานของตนเพียงเท่านั้น แล้วพอเฮนริกรับรู้ถึงการทรยศของแคทเธอรีนที่ตอนนี้กลายเป็นคนใหม่แล้ว ซึ่งเฮนริกเองก็ไม่รู้ใช่ไหม มันคงจะเห็นแค่ว่าแคทหมดประโยชน์เรื่องทรัพย์สมบัติแล้ว แผนที่วางไว้เป็น10 ปีล้มไม่เป็นท่า ก็เลยกลับลำ จ้องที่จะทำร้ายแคท และพาตัวไปทำพิธีวิญญาผกผันแบบ3 คน เพื่อเข้าร่วมกับฝั่งปีศาจแทน แล้วทำไมเฮนริกถึงได้มั่นใจ ปล่อยให้ท่านหญิงคนเก่าเข้ามาในคฤหาสน์แบบนั้นล่ะครับ การที่นางจะหักหลังพ่อแบบนั้น มันก็ไม่น่าแปลกเลยไม่ใช่เหรอ นั่นสิ ตรงนี้ฉันเองก็ไม่เข้าใจ อาจจะปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่านะ ไม่ใช่เหรอแคท แล้วมันเป็นยังไงล่ะ พันธสัญญาวาจาศักดิ์สิทธิ์เหรอ จริงเหรอเนี่ย มันคืออะไรเหรอครับ มันก็ตรงตัวนั่นแหละ เป็นพันธสัญญาที่จะต้องให้คำสาบานต่อเทพเจ้าทั้งปวง แต่ปกติการทำพันธสัญญานี้ พิธีจะค่อนข้างซับซ้อน ขนาดพ่อของฉันยังไม่รู้เลย มันจะถูกใช้กันเฉพาะในหมู่ราชวงศ์เท่านั้นแหละ เพราะถ้าเกิดผิดวาจาขึ้นมา <sighs> เจ้าเฮนริกมันเข้าถึงพิธีนี้ได้ยังไงเนี่ย หรือว่ามันรู้จักกับ เอาเป็นว่าท่านหญิงคนเก่าไม่สามารถขัดคำสั่งโดยตรงจากเฮนริกได้ ก็เลยเอาวิญญาณคนอื่นมาใส่ร่างตัวเองแทน เพื่อเป็นการหลบหนีจากพันธสัญญาประมาณนั้นเหรอครับ นางก็คงจะคิดมาดีแล้วแหละว่า ถ้านางตายไปดื้อๆเลยเฮนริกจะไหวตัวเร็ว และหาวิธีชั่วทางอื่นอยู่ดี แต่ถ้าสลับตัวไปทั้งแบบนี้ พันธสัญญาไม่เป็นผล และเฮนริกจะยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจทันที เพราะเห็นว่าแคทยังมีประโยชน์อยู่ ไม่ใช่ว่านางทุกข์ทรมานจนอยากลาโลกแต่อย่างใด ฉันพูดถูกหรือเปล่าแคท แบบนี้ก็เท่ากับว่า คนเก่า ตายไปแล้วจริงๆเสียนะครับ ก็ไม่เชิง เพราะความทรงจำของนางยังคงอยู่สืบไปนะ แล้วคำสาปพันธสัญญาอะไรนั่นจะยังอยู่ไหมครับ เพราะว่าความทรงจำของท่านหญิงคนเก่ากลับมาแล้วนี่ เท่าที่ฉันรู้พันธสัญญานี้จะผูกติดอยู่กับวิญญาณ เพราะงั้นน่าจะไม่เป็นอะไรนะ สบายใจได้ แต่ที่ฉันยังสงสัยอยู่เป็นอีกเรื่องมากกว่า ถ้าเธอไม่สะดวกใจยังไงจะไม่เล่าก็ได้นะ งั้นฉันถามเลยแล้วกัน แคทคนเก่าทำยังไง ถึงสามารถใช้พลังไสยเวทได้โดยที่ไม่โดนผลกระทบของพลังล่ะ พลังธาตุมืดเหรอ จริงเหรอ ง่ายแค่นี้เองเหรอเนี่ย ยังไงนะครับ ก็คือ ตามหลักเวลาจะใช้พลังไสยเวทต้องห้ามมีความแค้นและความขุ่นเคืองใจ แต่ถ้าเกิดมีสิ่งเหล่านี้รั่วออกมา ก็ให้ใช้พลังความมืดดูดมันทิ้งไปนะ ทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ ถ้าแบบนั้นก็เข้าใจได้อยู่นะ ถ้าต้องแลกกับการใช้พลังเวทจำนวนมากขนาดนั้น ต่อให้เป็นฉันก็คงจะใช้ได้แค่ 2-3 ครั้งเท่านั้นแหละ อีกเรื่องที่สงสัยครับ ท่านหญิงบอกว่าได้ความทรงจำบางส่วนของท่านหญิงคนเก่ามาแล้ว แต่กลับไม่ได้รู้สึกแค้นเคืองอะไรเจ้าเฮนริกนั่นเลยเหรอครับ มันเป็นไปได้ยังไง หรือว่าความรู้สึกต่างๆไม่ได้ตามมาด้วยเหรอ อ๋อหรือว่า คงจะเป็นตามนั้นแหละ คงไม่ใช่ว่าแคทคนเก่าไม่คับแค้นใจ แต่นางไม่ได้อยากรู้สึกไม่ดีกับพ่อของตัวเอง ตอนที่ถูกขังอยู่ในห้องดำก็เลยใช้ไสยเวทมืด เพื่อลบความรู้สึกคับแค้นใจให้หายไป แล้วมีความสุขกับคำชมเล็กๆน้อยๆ เวลาที่ทำผลงานได้ดีและพ่อชม ฉันไม่รู้นะ ว่าเธอยังอยู่ในร่างกายนี้อยู่ไหม แต่อยากจะบอกว่า ตอนนี้เธอไม่เป็นไรแล้วนะ ถ้าเมื่อไรที่เธอรู้สึกเหงา รู้สึกเปล่าเปลี่ยว ขอเพียงแค่บอก ฉันสัญญาว่าจะอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่ไปไหน เอาล่ะ ยังไงนี่ก็เริ่มดึกแล้ว ช่วงที่ผ่านมาก็เจอแต่เรื่องวุ่นๆไม่หยุดเลย ฉันว่าพวกเราพักผ่อนเอาแรงกันก่อนดีกว่า เนอะ ครับ เมื่อวานฉันจำได้ว่า ตั้งแต่เรามาถึงห้องนอนนี่ก็ นอนสลบกันมั่วซั่วเลยนี่ <laughs> ครั้งนี้มาเลือกที่ดีๆกันดีกว่า ห้องนี้มีเตียง2ชั้น1เตียง แล้วก็เตียงเดี่ยวอีก1เตียง เตียงเดี่ยวเอาให้แคทนอนไปก็แล้วกัน ส่วนแอชตัน นายกับฉัน นายนอนข้างบนไปก็แล้วกันนะ เอ้ย เดี๋ยวดิครับ ผมยังไม่ได้เลือกเลย อ้าวก็ไหนก่อนหน้านายบอกว่าขอแค่ตามมาก็พอไม่ใช่เหรอ นอนข้างบนก็สบายดีออก เด็กๆเวลานอนเตียง2ชั้นกับพี่ชาย ฉันก็นอนข้างบนตลอดเลยนะ ดีนะ ไม่ต้องกลัวใครหล่นมาทับด้วย <laughs> เดี๋ยวสิ ได้ที่ไหนแล้วครับ เป็นใครใครก็อยากนอนข้างล่างหรือเปล่า ไม่หรอก ไม่เชื่อก็ลองถามแคทดูสิ เธอชอบนอนข้างบนหรือข้างล่างล่ะ ไม่รู้แหละ ฉันเป็นถึงลูกดยุกเลยนะ จะให้นอนข้างบนได้ยังไง เอ้า ไหนก่อนหน้ายังบอกว่าเราเท่าเทียมกันอยู่เลยนะครับ ก็นายพูดทีหลังนี่ว่าแค่ได้ตามมาก็ดีใจแล้วไม่ใช่หรือไง <laughs> ไม่ตลกเลยนะครับเนี่ย อ้าวเฮ้ย เธอมาทำอะไรที่เตียงฉันเนี่ย เดี๋ยวแอชตันก็ตื่นหรอก มีอะไร นอนไม่หลับเหรอ <laughs> เปล่า ฉันก็แค่ดีใจ ที่เธอก็กล้าเล่าให้ฉันฟังเฉยๆนะ ฉันว่ามันก็ไม่แปลกหรอกที่เธอจะกังวล ทั้งเรื่องในอดีตของแคท เรื่องที่โดนไล่ล่า ทั้งเรื่องสงครามที่กำลังจะมาถึง แต่ฉันจะปลอบเธอได้ยังไงล่ะ ในขณะที่เธอกังวลซะขนาดนี้ ฉันกลับ ยังสนุกกับมันอยู่เลย <laughs> เพราะฉะนั้น สิ่งเดียวที่ฉันพอจะบอกเธอได้ในตอนนี้ก็คงจะเป็น ไม่ว่ายังไง ฉันก็จะปกป้องเธอให้ได้ สุดความสามารถที่ฉันมี ไม่ว่ามันจะสำลิดผลหรือไม่ แต่อยากให้เธอเชื่อใจฉันนะ แคท ฉันพูดอะไรออกมาเนี่ย ทุเรศตัวเองจัง <laughs> ถ้าว่ากันตามตรง ตั้งแต่ที่ฉันได้เจอเธอ ก็มีแต่เรื่องเข้ามาไม่หยุด แต่ฉันสนุกมากเลยนะ เรื่องพวกนี้ไม่เคยหาได้ในคฤหาสน์เลย ยังกังวลอยู่เหรอ ฉันไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะช่วยให้หายกังวลได้หรือเปล่า แต่คิดซะว่า ฟังเป็นยากล่อมนอนไปแล้วกัน เมื่อก่อนสมัยที่ฉันยังไม่เคยเห็นนักผจญภัยตัวเป็นๆ แค่ได้ไปเดินป่ากับพ่อบ้างบางที ก็รู้สึกได้แล้วว่า ฉันน่าจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แหละ จากนั้นก็เรียนเวทมนต์ต่างๆด้วยตัวเอง จากการอ่านหนังสือในห้องสมุดนะ แล้วก็ฝึกเอามั่วๆมาตลอดเลย ส่วนหนึ่งก็เพราะ เคยฝึกดาบแล้วไม่รอดอะนะ ขนาดโจนัสที่เป็นคนฝึกให้ ถึงกับบอกเลยว่า ฝึกดาบจนโตก็คงเก่งได้แค่ทหารชั้นกลางแหละ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นซะดีกว่า สุดท้ายแล้วก็เลยเอาแต่ฝึกพลังธาตุมาตลอดเลย ลองสร้างเวทใหม่ขึ้นมาบ้าง แล้วก็ เรียกมันให้ดูดีว่าเวทยกรรม ทำเป็นงานศิลปะให้ท่านพ่อท่านแม่ภูมิใจ แต่ความจริงที่ต้องการคือ สักวันอยากลองเอาเวทพวกนี้ไปใช้จริงมากกว่านะ <laughs> แต่ตอนนั้นฉันเองก็คิดว่า ถ้าสักวันได้ไปอยู่ในกลุ่มของนักผจญภัยหัวแถวขึ้นมาจริงๆ ก็คงเป็นได้แค่ ลูกมือเขานั่นแหละ แค่นั้นก็คงจะดีใจมากแล้ว เรียนก็ไม่ได้เรียน ทว่าสุดท้าย ความฝันนั้น ก็โดนดับไปด้วยหน้าที่บุตรของดยุกไปเสียก่อน จนวันหนึ่งได้มาเจอกับเธอเข้า คิดว่าจะได้หนีออกมาจากบ้านตัวเองด้วยไสยเวทสบายๆแล้วแท้ๆ แต่สุดท้ายก็ต้อง หนีออกมาแบบแตกร้าวกับท่านพ่ออยู่ดี <laughs> ไม่ต้องคิดมากนะ ฉันแค่จะบอกว่า ถ้าไม่มีเธอเข้ามา ฉันก็คง ไม่มีทางกล้าหนีออกมาใช้ชีวิตแบบนี้แน่นอน และฉันก็จะไม่ได้รู้ด้วยว่า ชีวิตนอกคฤหาสน์เนี่ยมันสนุกขนาดไหน จนถึงวันนี้ ฉันไม่เคยเสียใจเลยนะ แม้ว่าจะต้องโดนตามล่าแบบนี้ ที่จริงออกจากสนุกด้วยซ้ำไป รู้งี้น่าจะหนีออกมาตั้งนานแล้ว ไม่สิ ถ้าฉันออกมาเร็วกว่านี้ ก็คง ไม่ได้เจอกับเธอสินะ <laughs> ยังไงซะ ฉันขอบคุณเธอมากนะ ที่ทำให้ อ้าว หลับไปแล้วเหรอ <laughs> เสียดายจัง เอาเถอะ ยากล่อมก็คงได้ผลดีอะนะ ยังไง พักให้เต็มที่ล่ะ ฉันก็จะไปนอนบ้างละ อ้าวงั้นฉันไปนอนเตียงเดี่ยวก็ได้วะ ฝันดี นี่เงียบก่อน อย่าส่งเสียงนะ ใจเย็นๆ แล้วฟังฉัน มีศัตรูอยู่หน้าห้องเรา ข้างนอกรอบๆหน้าต่างนี่ก็มี จำนวนไม่น่าใช่น้อยๆเลย พวกมันน่าจะกำลังใช้เวทดินเจาะกำแพงเข้ามา แบบช้าๆกันอยู่นะ โชคดีมันพยายามไม่ทำเสียงดัง ก็เลยค่อนข้างที่จะช้า แอชตันตื่นแล้ว นั่งอยู่นั่นไง <laughs> ฉันใช้เวทแสงตรวจจับได้แล้วนะสิ ที่จริงก่อนหน้าก็แอบฝึกมาสักพักแล้วแหละ แต่ตอนนี้เพิ่งจะได้แค่รัศมี10 เมตรเท่านั้น เทียบกับระยะของเวทแสงแล้ว ก็ถือว่าน้อยมากนั่นแหละ ช่างเรื่องนั้นก่อน ตอนนี้เรารีบหนีกันก่อนดีกว่า สู้ไม่ได้หรอก ไม่สิ ไอ้สู้สู้ได้อยู่แล้ว แต่การสู้ทั้งแบบนี้ เราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนอกจากจะเปลืองแรงเปล่าๆ แถมเราไม่รู้ด้วยว่ามันมากันกี่คน ที่ฉันจับได้ตอนนี้ก็มีแค่8 คน แต่ข้างนอกอาจจะมีอีกก็ได้ ยังไงซะ การหนีก็ดูจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแหละ ฉันก็คิดอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยพลังของพวกเราไม่มีใครที่จะใช้ธาตุดินได้ช่ำๆเลย การจะเจาะกำแพงออกจากที่นี่แบบเนียนๆ ก็คงจะเป็นไปได้ยาก ฉันเวทไฟ แสง แอชตัน น้ำ ลมไฟ ไม่มีอะไรทะลวงกำแพงได้สักคน เว้นแต่จะงัดไม้เด็ดมาระเบิดกำแพงกันนะ เอ๊ะ แต่เธอถนัดทุกธาตุนี่ ปัญหาคือ ในความทรงจำของแคทเธอรีนคนเก่า ใช้เวทดินเจาะทะลุเป็นหรือเปล่าเนี่ย ไม่เลยเหรอ ทั้งที่มีพลังเวทเยอะขนาดนั้นนะ โอเค ลองเสี่ยงดูไหม เดี๋ยวฉันสอนเอง มา ก่อนอื่นแอชตันทำหมอกให้หน่อยสิ อะยังไงนะครับ ก็แค่ร่ายเวทน้ำกับเวทไฟพร้อมๆกันคนละมือนั่นแหละ แล้วก็ทำให้โมเลกุลมันเล็กที่สุด ประสานกันตรงกลางทำให้เกิดไอน้ำ ขอจำนวนเยอะๆเลยนะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พูดเหมือนง่ายเลยนะครับ มันคงทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะลองดูครับ คิดว่ามันน่าจะยากนิดหน่อย แต่จะลองดูครับผม โอเค ฝากด้วยนะ ทุกคนมาทางนี้ มาที่กำแพงข้างห้องเนี่ย ช้าๆนะ เอาละแคท จำที่เคยสอนได้ไหม ท่ายืนของธาตุดิน ไม่ว่ายังไงก็ตาม ต้องยืนให้มั่นคง ต่อให้ยืนขาเดียวก็ต้องมั่นคง แข็งแกร่ง เอาให้โดนผลักแล้วไม่กระเด็นนะ ดี ต่อนะ ทำมือให้เหมือนกำดินเหนียวไว้ตลอดเวลา จากนั้นเล็งไปที่กำแพง แล้วค่อยๆยกมันขึ้นมา หรือว่าจะแหวกออกก็ได้นะ เดี๋ยวฉันจะใช้พลังธาตุมืดในการดูดเสียงไว้ เพราะงั้นไม่ต้องกลัว เจาะกำแพงไปได้เลย พร้อมนะ ดีมาก แบบนั้นแหละ ไม่ต้องกลัว ฉันดูดเสียงเอาไว้อยู่ ดี ดี เรียบร้อยแล้ว แอชตัน หมอกเป็นไงบ้าง ตอนนี้หมอกลงหนาจนน่าจะคุมทั้งบ้านได้แล้วครับ เยี่ยม เอาละ เดี๋ยวฉันจะมุดออกไปดูลาดเลาก่อนเอง ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาให้พังกำแพงทิ้งแล้ววิ่งได้เลยนะ ทางสะดวกออกมาเลย แคท เอาสัมภาระออกมาด้วย จับมือฉัน เรียบร้อย หมอกหนาแบบนี้ มันไม่น่าเห็นเราแน่ แต่ฉันพอจะเห็นมันบ้างนะ ด้วยเวทแสงตรวจจับนะ ปะอย่าเสียเวลาเลย รีบไปกันเถอะ อ้อแคท ใช้พลังมืดดูดเสียงเท้าให้หน่อยนะ เธอน่าจะทำเป็นได้ไม่ยากใช่ไหม คิดซะว่าไม่อยากฟังเสียงจากสิ่งเหล่านี้ แล้วเราจะวิ่งไปพร้อมกันโอเคนะ ดี ตามฉันมา ป้านะแอบหลังต้นไม้นี่เร็ว ไอ้พวกนี้มันเป็นใครกันแน่เนี่ย ดูจากชุดแล้วไม่น่าใช่คนของพ่อฉันนะ จะว่าทหารรับจ้างก็ดูแต่งตัวดีเกินไป แถมมากันเป็นสิบสิบนายเลยด้วย ลำบากแล้วสิ เอายังไงดีครับหรือว่าเราจำเป็นต้องสู้แล้วจริงๆครับเนี่ย คนขนาดนี้จะสู้ไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ยังไงซะ ตอนนี้ก็ต้องเสี่ยงหน่อยแล้ว ในที่โล่งเรายังพอหนีได้ เอาละนะ เป็นไงเป็นกัน เพลิง พระจักร อะไรเหรอแคท เดี๋ยว เอาจริงเหรอ มันอันตรายนะ เฮ้ยนั่นใครอ่ะ เผยตัวออกมานะเว้ย พวกเราทางนี้ ทางนี้ สวยแล้วไม่รอดแน่เลย สงสัยคงต้องอยู่นิ่งๆมอบตัวซะ แล้วเราจะ ถามจริงท่านหญิง สะกดจิตคนเป็นสิบได้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอเนี่ย สุดยอด แบบนี้ใครจะสู้เราได้อีกครับเนี่ย <laughs> จะพูดยังไงดีล่ะ บ้าดีเดือดจริงๆเลยนะเธอเนี่ย <laughs> เอาล่ะ รีบไปกันดีกว่า เดี๋ยวถ้าพลังคลายแล้วจะแย่เอา ทุกคนเดี๋ยวหยุดก่อน
หวัดดีกำลังรออยู่เลย เพิ่งเจอกันครั้งแรก ดังนั้นเราขอแนะนำตัวก่อนละกันนะ เราเซอร์ดาเรียนเอเวอรัส
บ้านะ
เป็นอัศวินหลวงแห่งแสงนะ ทำงานขึ้นตรงให้กับราชาเลยนะ <laughs> พอดีว่า ช่วงนี้ไปได้ยินข่าวหนาหูเลยนะสิ ว่ามีนักผจญภัยที่ใช้ไสยเวทมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวเอสเพโรสเนี่ย ก็เลยมาดูนะ ไม่เอาไม่เอา แบบนี้ดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่แฮะ ถ้าพูดตรงๆเลยก็ มาเก็บส่วยนะ
ส่วยละพูดเรื่องอะไร
น่าอย่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เลย นายเองก็เป็นถึงลูกดยุก จะไม่รู้ได้ยังไงใช่ไหม ดูตัวอย่างอย่างพ่อตาของนายสิ เขาเฮนริกนะ คิดว่าในเมืองที่ถูกปกครองด้วยราชาที่เกลียดไสยเวทเข้าไส้ขนาดนี้ ทำไมเฮนริกที่ขึ้นชื่อเรื่องไสยเวทถึงยังสามารถลอยหน้าลอยตาอยู่ได้ล่ะ หืม
อย่างนั้นเองเหรอ
น่า พวกนายก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก ถ้าถามเราอะนะ แต่โลกนี้มันก็แบบนี้แหละ เพราะงั้นก็ จ่ายมาซะดีๆดีกว่า สัก ปีละ ล้านเหรียญเงินว่าไง
ว่าไงนะ เงินขนาดนั้นจะไปเอามาจากไหนอะ นั่นมันหมื่นเหรียญทองเลยนะ ต่อให้เป็นท่านเซนอาตอนอยู่ในคฤหาสน์ก็เถอะ ผ่อนจ่ายเอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอก เผื่อใครแถวนี้คิดจะหนีขึ้นมานะ เราไม่ได้อยากโดนเล่นงานเอาทีหลังอะนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆเนี่ย ก็แค่ ส่งนางมาก็พอ แล้วเราจะทำเป็นไม่รู้ไม่
อย่ามายุ่งกับนาง ไม่งั้นฉันจะ
เร็วมาก มาอยู่ข้างหลังท่านเซนอาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ เรายังพูดไม่จบ เคยเรียนมารยาทมาหรือเปล่าเนี่ย เป็นถึงลูกดยุกทำไมถึงได้กล้าพูดแทรกคนอื่นเช่นนี้เล่า เฮ้ย เอาเถอะ ดูเหมือนว่าการเจรจาจะไม่สำเร็จสินะ ถ้างั้นเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง โอ๊ะ <laughs> อะไรกัน แคทเธอรีน แลนิสเตอร์ เธอไม่รู้จริงๆนึกแกล้งไม่รู้เนี่ย ว่าเวทแสง มีศักยภาพในการขจัดสิ่งชั่วร้ายอย่างไสยเวทได้นะ ไอ้ฉันก็ดันเป็นอัศวินหลวงแห่งแสงซะด้วยสิ
เพลิง ประจักษ์
ท่านเซนอา
ไอ้เวนี่ ทำไมล่ะ
เป็นแค่คนนอกก็อย่าเข้ามายุ่งดีกว่านะ เดิมทีฉันก็มีหน้าที่แค่มาเอาตัวของแม่สาวนั่นไปเอง แต่ลองเจรจาดูก่อนเผื่อจะได้ไม่ต้องมีใครเจ็บตัวนะ แต่ในเมื่อการเจรจามันไม่สำเร็จ ก็มีแต่จะต้อง อะไรนะ ลมเหรอ โอ้ ทำอะไรนะครับท่านเซนอา ทำไมถึงผลักเราออกมา
กรงทอง มฤคราช
อะ อะไรเนี่ย กรงนกเหรอ ลูกเล่นใหม่หรือไง
แอชตัน
ครับ ขอโทษนะครับท่านหญิง เราต้องไปแล้วครับ เพอเจอร์ คิดว่าลูกกรงแค่นี้จะขังฉันไว้ได้หรือไง อัศนีวินาศ บ้านทำไม โห นายเองก็มีของเหมือนกันนี่หว่า และทำไมไม่ขังฉันไว้คนเดียวล่ะ หรือว่า ทำไม่ได้
ฉันเรียกมันว่า เวทยกรรมเนี่ย ยังมีให้ดูอีกเยอะเลยนะ เมื่อคืนท่านเซนอาเพิ่งจะบอกมาเองว่า หลังจากนี้ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันแบบดามิเอลอีก และไม่มีทางอื่นแล้ว ให้รีบพาท่านหญิงหนีไป และผมได้รับปากสัญญาเอาไว้แล้วขอโทษจริงๆนะครับท่านหญิง โปรดอย่าดิ้นเลยครับท่านหญิง กระผมขออภัย แต่ช่วยสลบไปก่อนนะครับ ฝันดีครับ